สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีตัวอย่างนะคะในส่วนของตัวปากกานะคะสลักชื่อนะคะมาฝากกันนะคะก็สำหรับปากกานะคะแบรนด์ต่างๆนะคะที่เป็นตัวด้ามโลหะนะคะเราสามารถที่จะทำชื่อนะคะได้เกือบทุกรุ่นเลยนะคะก็มีตัวอย่างให้ดูนะคะหลายๆแบบนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีทั้งในส่วนของ Lamy Pentel นะคะ Parker Artifact นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส่วนใหญ่นะคะเขานิยมรุ่นแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับ Lamy นะคะรุ่นแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่น Lamy All Star นะคะเป็นสี Limited นะคะของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Lamy All Star สี Azul นะคะเป็นแบบหมึกซึม Rollerball นะคะลักษณะของเขาเนี่ยตัวด้ามจะเป็นทรงด้ามขนาดใหญ่เป็นตัวไตจับเป็นตัวเหลี่ยมเนาะแล้วก็เป็น signature ของเขาเวลาเราเห็น Lamy ส่วนใหญ่ที่นิยมนะคะก็จะเป็นตัวด้ามทรงปลอกแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัว คลิปหนีบของเขานะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับตัวนี้ All Star นะคะสีตัวคลิปนะคะจะเป็นส่วนสีเงินนะคะแล้วก็ตัวด้ามสีอสูจะเป็นสีออกฟ้าคำคามนะคะถ้าเกิดตรงปลายปลอกด้านบนนะคะเราเห็นนะคะจะเป็นตัวสัญลักษณ์ที่เป็นตัวขีดเหมือนคล้ายๆตัวเลขลบตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Rollerball นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวกากบาทสองอันอย่างนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว Fountain Pen นะคะ แบรนด์ Lamy นะคะจะเป็นแบรนด์สัญชาติเยอรมันนะคะจะผลิตที่เยอรมันทั้งตัวด้ามตัวหมึกแล้วก็ตัวกล่องด้วยนะคะตัวนี้นะคะที่ตูดของตัวด้ามเขาจะเขียนว่าเยอรมันนะคะเวลาเราเปิดปลอกออกมาตัวด้ามนะคะจะเป็นลักษณะหมึกแบบนี้นะคะ Rollerball ของเขา ตัวด้ามก็จะเป็นตัวหมึกนะคะที่เขาแถมมาในด้ามนะคะตัว Rollerball เนี่ยจะมาเป็นหมึกสีดำนะคะหลังจากที่เราใช้งานหรือว่าบางท่านไม่ชอบหมึกดำสามารถที่จะซื้อหมึกน้ำเงินเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาซื้อเนี่ยเราก็ซื้อตามรหัสเดิมเลยคือ เอ็ม หกสาม อ่าเห็นไหมคะตัวน้ำหมึกก็เป็นหมึกเยอรมันเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับตัว อันนี้นะคะถ้าเกิดเป็นสินค้าจากช็อปนะคะแล้วก็เป็นสี limited นะคะคนก็นิยมสะสมกันนะคะเราจะได้มาเป็นตัวกล่องที่เป็นกล่องสี limited ด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะกล่องกับตัวด้ามก็จะเป็นตัวสีเดียวกันเลยนะคะก็สินค้าตัวนี้มาจากช็อปนะคะก็นอกจากตัวด้ามตัวกล่องนะคะเราก็ยังมีแพ็กเกจถุงนะคะอ่าเป็นตัวสีเดียวกันนะคะสำหรับนักสะสม Lamy นะคะก็พลาดไม่ได้นะคะสำหรับสีตัวนี้นะคะเป็นสี Azul นะคะ Limited สองพันยี่สิบเอ็ดอ่าแบบนี้นะคะอ่าสำหรับท่านใดที่ต้องการ optional เพิ่มในการห่อของขวัญก็สามารถห่อได้แบบนี้นะคะตัวกระดาษ Lamy โอเค ค่ะสำหรับตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Parker Jotter บ้างนะคะ Jotter ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Jotter เอ่อ Special นะคะ ก็จะเป็นตัว Jotter สีออกแดงนะคะ Jotter London เดี๋ยวเราซูมดูเห็นไหมคะ ลวดลายของเขานะคะ ก็จะมีลายในด้ามแบบนี้นะคะ ตัวด้านบนนะคะ เป็นตัวสีแดงนะคะ เป็นตัว Jotter Special Edition นะคะ ก็เป็นลาย Limited สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับตัวเวลาที่เราทำชื่อ อ่า ก็สามารถเลือกฟอนต์ได้ตามชอบเลยนะคะ ลักษณะการใช้งานของตัวนี้เป็นตัวด้ามกด โอเค ก็ตัวแหนบของ Parker จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เป็นตัวลูกศร อ่า สำหรับตรงเนี้ยปกติ Parker เขาจะมีเขียนตรงนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้มันมีลวดลายใช่ไหมคะ ตรงนี้เขาจะไปสลักชื่อ อ่า ชื่อแบรนด์ของเขานะคะ Parker ตรงนี้นะคะ ตัวท็อปด้านบนก็จะมีโลโก้ Parker อ่า เห็นไหมคะ Parker นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็สินค้าพวกนี้เป็นสินค้าของแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมี Parker นะคะ สำหรับตัวโมเดลพวก Jotter พวกนี้จะเป็น Made in ฝรั่งเศสนะคะ แต่อย่างแบรนด์ Lamy ที่พูดตอนต้นตรงนั้นจะเป็นแบรนด์ เอ่อ ของแบรนด์ของเยอรมันนะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้ามถัดไปกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ ก็ Parker ไอ เอ็ม เขาจะทำออกมา สอง แบบนะคะ ตัวนี้เป็นหัวปากกาแบบลูกลื่นนะคะ ก็เป็นตัวด้ามกด สำหรับสีตัวนี้นะคะ เป็นตัว Jotter ไอ เอ็ม เอ้ย เป็น Parker ไอ เอ็ม Lac Black จี ที นะคะ Ballpen ก็เป็นตัวลูกลื่นนะคะ ด้ามสีดำเงาแหนบสีทองนะคะ สำหรับตัว ไอ เอ็ม ลูกลื่นนะคะ ทำออกมาทั้งหมด สีปัจจุบันนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด สีนะคะ ตัว Rollerball ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์ได้คืออย่างเช่นในส่วนของตัวด้ามตรงนี้นะคะ หรือปลอกนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเลเซอร์ตรงไหน เลือกฟอนต์นะคะ เลือกภาษาได้นะคะ สำหรับตัวอย่างด้ามนี้นะคะ เราทำชื่อตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนะคะ อ่า ก็สามารถที่จะดูได้ว่าเราต้องการทำตรงไหน สำหรับทรงเปิดปลอกพวกนี้นะคะ เวลาใช้งานเราใช้วิธีการดึงออกไปนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีทองตัดดำ ตัวน้ำหมึกพวกนี้เป็นตัวหมึกซึม Rollerball นะคะ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ เวลาที่จะซื้อเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่มีสีให้เลือก สิบเอ็ด สีนะคะ ก็ก่อนหน้านี้จะมีในคลิป เอ่อ ตัวคลิปที่เป็นรวมสีนะคะ ก็สามารถลองกดชมได้ในช่อง YouTube นะคะ อ่า สำหรับตัวถัดไปนะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวตัวรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ไอ เอ็ม Collection เดิมนะคะ ไอ เอ็ม ลูกลื่น Collection เดิม จะเป็นตัวสีนิกเกิลแหนบสีทองนะคะ ความแตกต่างของตัว สอง โมเดลนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นโฉมเดิม ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะคะ ก็ในส่วนหลักๆเลยก็เป็นตรงแหนบ เดี๋ยวเราดูกันเห็นไหมคะ ตรงแหนบรุ่นเดิมจะเป็นตัวรอยแฉกแบบนี้นะคะ สำหรับรุ่นล่าสุดก็จะเป็นตัวสามแฉกนะคะ แต่ในส่วนของตัวรุ่นเดิมเนี่ย เนื้อทองตรงนี้จะเยอะกว่านะคะ ความยาวความสูงจะค่อนข้างตรงนี้จะเยอะกว่านิดนึงนะคะ ความอ้วนตัวด้ามเท่ากันนะคะ แล้วก็จุดที่สามก็คือจะเป็นจุดตรงวงแหวนที่เราจะหมุนเพื่อที่จะเปิด เอ่อ เอาน้ำหมึกออกมานะคะ ตัวรุ่นเดิมจะเป็นตัวบางๆแบบนี้นะคะ เขียนว่า Parker นะคะ สำหรับตัวรุ่นโมเดลล่าสุดเขาก็จะเป็นตัวเนี้ย อ่า ความหนาขึ้นมาสามเท่า ไหมคะ อันนี้ก็คือดีไซน์ที่แตกต่างกัน การใช้งานเหมือนเดิมนะคะ โอเค นี่คือจุดหลักๆ น้ำหนักอะไรทรงราคา อ่า แบบเดิมเลยนะคะ ก็อันนี้ ก็มีตัวอย่างหลายด้ามนะคะ ก็สามารถด้ามสีเงินเวลาทำชื่อก็จะได้เป็นสีแบบนี้นะคะ อ่า สีนี้ก็เป็นสียอดฮิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่ค่อนข้างชอบมาก แล้วก็ลูกค้าญี่ปุ่นนะคะ ก็จะชอบเป็นตัวสีนิกเกิลสแตนเลสแบบนี้นะคะ ตัดด้วยอะไหล่ทองนะคะ จะนิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับตัวถัดไปจะเป็นตัว Jotter อ่า Jotter ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Jotter สแตนเลส ก็คือเป็นด้ามโลหะทั้งด้ามนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ อะไหล่เงินนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Jotter Standard Jotter Standard คือในส่วนบนเป็นสีเงินนะคะ สแตนเลส แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นสี color ตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อพลาสติกนะคะ อันนี้ก็คือจุดแตกต่างกันนะคะ สำหรับตัวขนาดของตัวด้ามเนี่ย สองรุ่นนี้ขนาดเท่ากันนะคะ โอเค โมเดลถัดไปลองมาดูในส่วนของ Pentel กันนะคะ ก็ Pentel ยอดฮิตเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวดีไซน์แบบด้ามหมุน อ่า basic basic แบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัว Pentel รุ่นนี้เป็น Pentel Sterling นะคะ ก็เป็นตัวด้ามสีดำเงานะคะ อ่า ตัดด้วยแหนบแล้วก็อะไหล่สีเงินทรงหมุนนะคะ เวลาที่เราทำชื่อสีจะเข้ากันกับแหนบมากเลยนะคะ ก็คือตัวลายชื่อเนี่ยเขาจะได้ออกมาเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ ก็ดูแบบหรูเรียบนะคะ แล้วก็ อ่า เหมาะสำหรับเป็นของขวัญนนะคะ โดยที่ราคาไม่สูง ตัว Pentel เนี่ย แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล่องหนังนะคะ อ่า Pentel เป็นแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำหมึกนะคะ ที่เป็นดีไซน์ลูกลื่นทรงหมุนแบบนี้นะคะ ของ Pentel Artifact นะคะ แล้วก็ Parker นะคะ สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะเอาน้ำหมึก Parker ใส่กับตัวรุ่น Pentel ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาน้ำหมึก Pentel ใส่กับตัว Artifact อ่า สามารถที่จะใช้ด้วยกันได้ทั้ง สาม แบรนด์นะคะ ก็ตัวนี้เป็น Pentel Sterling นะคะ ด้ามสีดำนะคะ นี่อีกตัวนึงจะเป็นตัว Pentel Alloy นะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น บี แอล สี่ศูนย์เจ็ด เป็นรหัสของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวด้ามกดนะคะ ลักษณะตัวด้ามทรงใหญ่นะคะ เป็น Energel ก็คืออะไร คือเป็นเป็นตัวหมึกเจลนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ น้ำหมึกตัวนี้ราคาไม่สูงนะคะ ก็คือหลักเป็นหลักสิบบาทนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดได้นะคะ ก็สำหรับตัวหมึกตัวนี้จะเป็นใช้เป็น Energel อ่า รู้สึกตัวนี้เขาจะแถมมาเป็นตัว ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เห็นไหมคะ Made in Japan นะคะ สำหรับตัวน้ำหมึก ตัวด้ามด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Pentel เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีดำนะคะอ่า อะไหล่สีเงินนะคะ เวลาที่เราทำชื่อจะได้เป็นสีออกเงินแบบนี้สวยนะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงนะคะ ก็รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเกิดท่านใดมองหาปากกาสลักชื่อนะคะ แล้วก็ให้อ่าไปเป็นของขวัญโดยที่อยากได้งบประมาณราคาไม่สูงนะคะ ก็ตัวเนี้ยทำออกมาด้วยกันมีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด สีนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสีดำสำหรับตัวถัดไปนะคะ เป็นแบรนด์ Artifact วันนี้ Artifact จะมีให้ดูทั้งหมด สาม โมเดลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Artifact Matrica นะคะ เป็นสีออกสีเทาเงินนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีเกเขาจะเรียกว่าสีเก เวลาทำชื่อก็จะได้สีออกทองๆแบบนี้นะคะ ใช้งานตัวหมุน Matrica เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ลูกค้าชอบมากๆ เพราะตัวด้ามจับจับถนัดมือนะคะ แล้วก็สีเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะสวยเรียบนะคะ แล้วก็ดูไม่แก่จนเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับบางท่านก็จะหาของขวัญให้กับแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับอายุที่อยู่ระหว่างประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะคะ โมเดลนี้ก็นิยมนะคะ แล้วก็จริงๆโมเดลนี้มีจะมีที่เป็นแหนบ rose gold แล้วก็แหนบทองด้วยนะคะ ก็สำหรับตัว Matrica นะคะ มีอยู่ด้วยกัน แปด สีนะคะ ก็สามารถเลือกตามความชอบได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นสีเกนะคะ สีออกเทาเงิน ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตัว Artifact นะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวรุ่น Jettle นะคะ ตัว Jettle เนี่ยจะทำออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีดำ สีเงินทองนะคะ แล้วก็สีกราไฟต์นะคะ ตัวนี้เป็น body สีดำนะคะ ลักษณะตัวด้ามก็ตัวใช้งานง่ายนะคะ เป็นตัวแบบกดใช้งานมาตรฐานเลยนะคะ เวลาจับก็ตรงนี้จะไม่ลื่นนะคะ มีตัวแบบลวดลายกันลื่นไว้นะคะ เวลาที่เราทำชื่อก็จะได้ประมาณนี้ ก็ตรงแหนบของเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบรนด์ Artifact นะคะ อ่าถัดไปเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ เป็น Artifact รุ่น Iris นะคะ สำหรับ Iris ก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้า สี body สีนี้เป็นตัวสีดำนะคะ สีมาตรฐานเลยนะคะ Iris จะเป็นโมเดลเริ่มต้นราคาถูกสุดของตัว Artifact นะคะอ่าก็ใช้งานง่ายนะคะ สำหรับการทำชื่อนะคะ เราก็สามารถลงบนพื้นที่ที่ว่างตรงสีเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอักษรไม่จำกัดนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อที่ว่างสำหรับการลงได้นะคะ สำหรับตัวอย่างอันนี้ก็ทำเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เกาหลี ญี่ปุ่นนะคะ หรือเป็นตัวหนังสือตัวเลขนะคะ ก็สามารถที่จะลงได้นะคะอ่า โอเค ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีตัวอย่างมาฝากกันนะคะ ประมาณรุ่นตามนี้เลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่รุ่นที่เรานำมารีวิวให้ฟังในแต่ละคลิปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างงานจริงนะคะ ที่เราทำขึ้นตัวอย่างให้กับตัวลูกค้านะคะ ก็เป็นรุ่นที่ขายได้จริงๆ แล้วก็นิยมนะคะ ถ้าเกิดลองไล่ดูนะคะ ก็คลิปนี้น่าจะเกือบคลิปที่ประมาณร้อยต้นๆแล้วนะคะ ก็สำหรับ รุ่นต่างๆที่พูดมานะคะ บางรุ่นจะเห็นเลยว่ามีเกือบทุกคลิปนะคะ ก็สังเกตได้นะคะ บางท่านแบบอยากจะได้รุ่นที่คนนิยมนะคะ ก็ลองดูว่ารุ่นไหนที่มีรีวิวบ่อยๆ ก็ตัวนั้นจะเป็นตัวรุ่นยอดฮิตนะคะ แต่บางท่านเนี่ยดูแล้วก็ยังไม่ถูกใจนะคะ ก็สามารถที่จะทัก inbox มาถามนะคะ ในส่วนของแอดมินได้นะคะว่าเอ่ออยากได้ประมาณนี้มีรุ่นไหนแนะนำบ้างนะคะ อยากได้ไม่เหมือนใครนะคะ หรือมีงบประมาณประมาณเท่านี้อ่าอยากได้ รุ่นอะไรสีอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะ สอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลด้านใดๆ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปากกานะคะ แบรนด์ต่างๆนะคะ สามารถทักคอมเมนต์นะคะ ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวธิดาจะมาไล่ตอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ